ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแจงคดีตากใบตำรวจทำเต็มที่แล้วระดมกำลังทุกภาคส่วนติดตามตัวแต่ไม่เจอยันหมายจับไทยสากลหมดสภาพบังคับ โดยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ถึงคดีตากใบว่าตั้งแต่ศาลออกหมายจับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เร่งสืบสวนจับกุมตัวคนร้ายโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ทุกหน่วยงานช่วยกันสืบสวนและระดมกำลังเข้าตรวจค้นทั้งหมด 57 จุดและเฝ้าจุดติดตาม 247 จุดแต่ก็ยังไม่เจอตัวผู้ต้องหาจึงออกหมายแดงทั้ง 14 คนทราบว่าผู้ต้องหา 2 คนหลบหนีไปที่ประเทศญี่ปุ่นและประเทศอังกฤษกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานประเทศต้นทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถติดตามจับกุมตัวได้ซึ่งเมื่อคดีขาดอายุความตามที่ศาลจำหน่ายคดีไปคดีที่นำคดีอาญามาฟ้องก็ต้องถูกระงับไปด้วย สภาพหมายจับทั้งของไทยและสากลก็จะหมดสภาพบังคับตามไปด้วยเช่นกัน ตำรวจสภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บตรวจสอบพบกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ 16-19 ปีกว่า 10 คนอยู่ในอาการแตกตื่นเฝ้าดูอาการเพื่อนก่อนกู้ภัยปฐมพยาบาลเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลโดยคนเจ็บกล่าวว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาทะเลาะกับกลุ่มบ้านช่างวันนี้กลุ่มบ้านช่างขี่รถจักรยานยนต์หลายคันวนเวียนอยู่ชายหาดจอมเทียนเมื่อเห็นตนนั่งอยู่ก็วนมาจอดแล้วถามเพียงว่าจะเช็คเสื้อช็อปกูเหรอ แล้วเข้ามารุมทำร้ายโดยใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวตีและใช้มีดลักษณะงาวไล่ฟันชุดสืบสวนหาเบาะแสจากพยานแวดล้อมรวมถึงกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมาย นายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะลงพื้นที่ปล่อยแถวกำลังร่วม3ฝ่ายเฝ้าระวังเมืองกวาดล้างอาชญากรรมและสิ่งผิดกฎหมายพร้อมเยี่ยมจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่เขตสุไหงโกลกหลายจุดและเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลปาเสมัดในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกโดยนายวิชาญได้มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้ง3ฝ่ายซึ่งเป็นทหารตำรวจและฝ่ายปกครองพร้อมเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทรอบคอบเข้มแข็งเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยเรียบร้อยต่อพี่น้องประชาชนทั้งนี้ทางอำเภอสุไหงโกลกได้มอบสิ่งของบริโภคให้แก่กองกำลังฝ่ายความมั่นคง3ฝ่ายที่ทำหน้าที่ประจำทุกจุดตรวจจุดสกัดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย เจ้าหน้าที่ศุลกากรส่วนควบคุมทางศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาคที่2ร่วมกับหน่วยสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรมุกดาหารตรวจสอบบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่งหลังได้รับเบาะแสลักลอบนำบุหรี่เข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร ตรวจสอบพบกล่องกระดาษสีน้ำตาลจำนวน 32 กล่อง ปิดด้วยเทปใส บรรจุบุหรี่ยี่ห้องูพิษจำนวน 24,000 ซอง มูลค่าประมาณ 480,000 บาท ซองบุหรี่ไม่พบการติดอากรสแตมป์ข้างกล่องมีรหัสบาร์โค้ดขึ้นต้นด้วย 888 เป็นรหัสสำหรับสินค้าในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งของดังกล่าวเป็นสินค้าที่มีเมืองกำเนิดต่างประเทศ ไม่มีเอกสารหลักฐานแสดงการผ่านพิธีศุลกากร จึงยึดส่งด่านศุลกากรมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ชาวนาผวาช้างป่าบุกกินข้าวในนาเสียหายหลายไร่ โดยนายวิวิทวินเหล่าดีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าทำนาข้าวไว้ประมาณ 10 ไร่ ซึ่งข้าวกำลังออกรวงใกล้ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว แต่เมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาช้างป่า ซึ่งคิดว่าน่าจะเดินหลงฝูงเข้ามาบริเวณนาข้าวประมาณ 10 กว่าตัว บุกกินข้าวในนาเสียหายไปประมาณ 70-80% ปกติบริเวณนี้ก็มักจะมีช้างป่าเดินหลงเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง ชาวบ้านจึงใช้วิธีติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างไว้เพื่อไม่ให้เข้ามา แต่ช่วงนี้ฝนตก แผงโซลาร์เซลล์ไม่สามารถเก็บแสงแดดได้ จึงทำให้ฝูงช้างเดินเข้ามาวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ อย่ารอให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ ตอนนี้โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิต สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ